ห้า ระบบออนไลน์อัตโนมัติระบบใหม่จากแบรนด์โรสโกที่ออกแบบมาให้กับคนที่ไม่เคยมีประสบการณ์มาก่อน ไม่เคยขายของออนไลน์ ไม่เคยทำธุรกิจเรียกได้ว่าไม่เคยทำอะไรเลย ซึ่งคลิปวิดีโอนี้นะครับผมจะมาผ่าให้ทุกคนดูเลยฮะว่า blank มาขนาดนี้ว่างมาขนาดนี้จะมาสร้างกำไรหลักล้านกับโรสโกได้ยังไง ต้องบอกอย่างนี้ทุกคนครับว่าโดยส่วนตัวตัวผมเองแล้วเนี่ยไม่ได้เป็นคนที่รวยแต่เกิดมีมีเงินมีทองหรือว่าประสบความสำเร็จตั้งแต่เกิดอยู่แล้วนะครับแต่ตัวผมเองเนี่ยเริ่มต้นจากว่างเปล่าเหมือนกันไม่มีประสบการณ์เหมือนเหมือนกันไม่มีทักษะมีเพียงอย่างเดียวคือมีความทะเยอทะยานอยากประสบความสำเร็จความตั้งใจความมุ่งมั่นเมื่อวันนี้ผมเดินทางมาถึงจุดที่มีประสบการณ์มาเจ็ดปีผมจึงรู้ว่าอะไรเป็นสลักสำคัญของคนที่ไม่มีประสบการณ์ของคนที่ไม่เคยทำมาก่อนนะครับและทำยังไงเขาเหล่านี้ถึงจะประสบความสำเร็จได้ไวที่สุดเท่าที่จะไวได้ในการทำธุรกิจครับผมเมื่อเราไม่มีประสบการณ์ไม่เคยทำสิ่งที่เกิดขึ้นคือเมื่อเราตัดสินใจเข้ามาขายออนไลน์หรือเข้ามาสักแบรนด์แบรนด์หนึ่งหรือแม้กระทั่งเข้ามาในโรสโกถ้าไม่มีระบบช่วยเหลือเราไม่มีระบบ support เลยนะเราต้องใช้เวลาในการเรียนรู้ทักษะต่างๆซึ่งสิ่งเหล่านี้ในบางครั้งมันกินเวลาหกเดือนบ้างหนึ่งปีบ้างแล้วกว่าที่จะประสบความสำเร็จต้องใช้เวลาค่อนข้างสูงมากๆเลยทีเดียวนะครับนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ตัวผมเองที่เคย blank มาก่อนเคยไม่มีประสบการณ์มาก่อนเดินทางเจ็ดปีมาถึงวันนี้นะฮะในฐานะของ ซี เอ็กซ์ โอ แบรนด์โรสโกแล้วก็พาแบรนด์โรสโกมาถึงจุดนี้นะฮะต้องบอกว่าเรารู้ว่าเส้นทางเหล่านี้มันต้องการอาศัยทักษะอะไรบ้างประสบการณ์อย่างไรเรารู้เพราะเราผ่านมาแล้วเนี่ยเราจึงสามารถออกแบบระบบใหม่ล่าสุดนะครับเป็นระบบอัตโนมัติที่ช่วยให้ partner ทำงานได้ง่ายมากช่วยให้ทุกคนที่เข้ามาเป็นตัวแทนโรสโกสามารถพิชิตกำไรหลักล้านได้จากแบรนด์โรสโก วันนี้ถ้าหากว่าทุกท่านเข้ามานะฮะในแบรนด์โรสโกสิ่งที่ผมมักจะพูดกับ partner หรือว่าตัวแทนโรสโกเสมอคือถ้าอยากประสบความสำเร็จใน step แรก ให้โฟกัสนะครับรางวัลให้โฟกัสคุณภาพชีวิตหรือไลฟ์สไตล์ที่โรสโกตั้งเอาไว้ให้กับ partner ทุกคนผมยกตัวอย่างให้เห็นภาพยกตัวอย่างเช่นนะทริปท่องเที่ยวต่างประเทศนะครับซึ่งทริปล่าสุดที่เราประกาศไปเมื่อวันที่หนึ่งกรกฎาคมก็คือทริปประเทศอเมริกาซึ่งโดยปกติแล้วถ้าไม่มีโควิด สิบเก้า หรือถ้าไม่มีวิกฤตโรคระบาดตอนนี้นะฮะเราจะเที่ยวกันสามเดือนต่อหนึ่งครั้งนั่นหมายความว่าถ้าวันนี้ใครเข้ามาเป็น partner โรสโกเพียงตั้งเป้าหมายไปเที่ยวต่างประเทศติดทริปต่างประเทศฟรีกับโรสโกให้ได้ทุกสามเดือนหนึ่งทริปสามเดือนหนึ่งทริปทริปของโรสโกเนี่ยน่าไปเหลือเกินเพราะอะไรครับเพราะว่าทริปของโรสโกไม่ใช่เพียงแค่โปรโมชั่นแต่ทริปของโรสโกคือใจที่เราพิสูจน์ให้ partner ทุกคนได้เห็นว่าเราจริงใจกับ partner จริงๆเพราะ concept ของทริปโรสโกคือเรามีชีวิตแบบไหน partner ต้องมีชีวิตเทียบเท่าหรือดียิ่งกว่าเราด้วยซ้ำเมื่อไปเที่ยวประเทศใดก็ตามมันจะเป็นประสบการณ์ครั้งหนึ่งในชีวิตที่ไม่เคยเกิดขึ้นโดยไปฟรีซึ่งผมกล้าพูดตรงนี้เลยว่าทริปท่องเที่ยวของโรสโกถือเป็นทริปที่หรูที่สุดในวงการออนไลน์ ยกตัวอย่างนะฮะโรสโกที่ผ่านมาเนี่ยเราไปทริปทั้งหมดมาแล้ว สี่ ทริป ซึ่งต้องบอกเลยว่า สี่ ทริปมีอะไรบ้าง หนึ่ง มีฮ่องกง ญี่ปุ่น ดูไบ รัสเซีย ซึ่งที่ผมบอกมาเสมอว่าทริปโรสโกเนี่ยนะครับโดดเด่นแล้วก็หรูที่สุดในวงการออนไลน์ มันหมายถึงยังไง ยกตัวอย่างทริปฮ่องกงแล้วกันนะครับแน่นอนว่าปกติแล้วฮ่องกงเป็นประเทศที่ใครๆก็พิชิตได้ มีโอกาสที่เราอยากเที่ยวมันใช้เงินไม่ได้เยอะเลยในการที่จะไปเที่ยวฮ่องกงถูกไหมครับ เมื่อโรสโกพา partner ไปเที่ยวฮ่องกงนะครับณตอนนั้นก็คือเพียงแค่ แปดร้อยเก้าสิบ คะแนนเท่านั้นนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไร เราจะพา partner นะครับบินสายการบินอันดับหนึ่งของแต่ละประเทศเท่านั้น เมื่อไปถึงประเทศเหล่านั้นนะฮะเมื่อเปิดประตูปั๊บนะครับรถที่รอท่านอยู่จะไม่ใช่รถบัส แต่เป็นรถโรลส์รอยซ์เป็นรถที่ ให้ทุกๆท่านที่แบบไปเที่ยวกับเราเนี่ยได้รับประสบการณ์ที่เป็นครั้งหนึ่งในชีวิตนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะพาทุกท่านไปพักโรงแรมที่ยอดเยี่ยมที่สุด ที่หรูที่สุด แพงที่สุด ต้องบอกเลยว่านี่คือความหรูหราที่แบรนด์โรสโกจัดให้กับ partner ทุกคน แล้วมันไม่ได้ทำยากเดี๋ยวผมจะมาผ่าให้ฟัง หรือแม้กระทั่งทริปรัสเซียทริปสุดท้ายนะฮะล่าสุดก่อนปิดประเทศนะฮะทัวร์ปกติหรือว่าทริปปกติเนี่ยไปรัสเซียก็จะเที่ยวเมืองนึงแล้วก็กลับนะฮะแต่แบรนด์โรสโกพา partner ไปเที่ยวรัสเซียถึง สาม เมืองที่เป็นไฮไลท์ของเขาไม่ว่าจะเป็นมอสโกนะครับเมอร์มันสก์นะครับเซนต์ปีเตอร์เบิร์กนะฮะและเมื่อไปถึงประเทศนั้นนะฮะเราเอารถเบนซ์ บี เอ็ม Audi มารับ partner นะครับท่องเที่ยวต่างประเทศ ท่องเที่ยวทริปนั้นนอนโรงแรม Four Seasons ซึ่งเป็นโรงแรมอันดับหนึ่งนะครับของมอสโกของเซนต์ปีเตอร์เบิร์กนี่คือสิ่งที่เราตั้งใจที่จะจัดทริปท่องเที่ยวหรือว่ามอบคุณภาพชีวิตดีๆให้กับ partner ที่สามารถพิชิตได้ แต่นะครับวันนี้พอฟังแล้วโอ้โหน่าไปอ่า ผมบอกได้เลยว่ามันไม่ได้ยากเลย หลายคนอาจจะเห็นว่าโห partner โรสโกเนี่ยประสบความสำเร็จเยอะมาก ซึ่งวันนี้ต้องบอกว่าทริป ยู เอส เอ ที่ตอนนี้เพิ่งประกาศไปล่าสุดนะครับผม วิธีการที่จะพิชิตได้ก็คือเพียงแค่ สองพันห้าร้อย คะแนนเท่านั้นนะฮะ ให้เวลาสะสมถึง หก เดือนนะครับ เพียงแค่ท่านขายนะฮะ เลอ Oxy Whitening Serum วันละ สิบสอง ขวด หรือซาคานะคอลลาเจน เอ็กซ์ เท็น วันละ สิบสี่ ขวด หรือ Secret Forest Cream วันละ สิบเจ็ด ขวด เอาง่ายๆเฉลี่ยคือเพียงแค่ทุกท่านนะฮะมีลูกค้าแค่วันละ สิบห้า คน สั่งซื้อสินค้าก็จะสามารถพิชิตทริปท่องเที่ยวต่างประเทศ ยู เอส เอ ได้ทันทีเลยทุกคนครับ และคำถามคือการจะมีลูกค้า สิบห้า คนนั้นยากไหมผมบอกได้เลยว่ามันไม่ยาก ซึ่งสิ่งที่เกิดขึ้นคือระบบ โรสโก ห้า ระบบอัตโนมัตินะครับที่เป็นเครื่องมือในการช่วย partner ให้ทำงาน และพิชิตเป้าหมายที่ต้องการเนี่ยได้ง่ายขึ้นก็คือ หนึ่ง เรามีระบบช่วยขายที่จะช่วยในการปิดการขายลูกค้าของเรานะครับในการที่จะลูกค้าของเราจะได้รับรายละเอียดข่าวสารข้อมูลต่างๆโน่นนี่นั่น แล้วก็ปิดการขายได้แบบอัตโนมัติ ลูกค้าสามารถกดสั่งซื้อได้ผ่านเว็บไซต์แล้วเข้าไปในหลังบ้านของทุกคน แล้วก็กลายเป็นลูกค้าของเราโดยอัตโนมัติได้เลยนะฮะ ต่อมาข้อที่ สอง เรามีระบบช่วยนะครับสร้างทีม แน่นอนว่านะฮะวันนี้การทำธุรกิจโรสโกเนี่ยมีวิธีการสร้างรายได้ สอง ทางคือการขายส่งและการขายปลีก เมื่อกี้นี้ระบบช่วยขายคือช่วยขายปลีก ต่อมาระบบช่วยสร้างทีมคือช่วยขายส่ง นั่นหมายความว่าอะไร นั่นหมายความว่าถ้ามีคนที่สนใจอยากจะมาเป็นตัวแทนกับเรานะครับแต่ณจังหวะนั้นเราเพิ่งเข้ามาในวัน สอง วัน เรายังเพิ่งมาเป็นตัวแทนได้แป๊บเดียว เรายังประสบการณ์ไม่มีเรายังไม่รู้จะเล่ายังไงว่าโรสโกมันดียังไง เรามีระบบช่วยสร้างทีมที่เพียงแค่ทุกคนส่งระบบนี้ให้กับคนที่เขาอยากได้รายละเอียดก็จบเลย คือทุกคนที่เขาสนใจก็จะสามารถดูรายละเอียดต่างๆ ได้ทันทีเลยว่าโอเคโรสโกดียังไงแตกต่างยังไงแล้วถ้าเขาทำแล้วเขาก็จะได้อะไร เรามีระบบช่วย training หรือว่าช่วยสอนขายนะครับเรียกว่า Rose Gold University หรือว่ามหาวิทยาลัย Rose Gold นั่นเอง ซึ่งระบบนี้เมื่อเข้ามาแล้วนะฮะบางครั้งเราอาจจะแบบประสบการณ์ไม่มีนะฮะไม่เคยผ่านการทำธุรกิจแบบนี้มาก่อนไม่เคยขายของออนไลน์ไม่เคยขายของไม่เคยทำธุรกิจมาก่อน เมื่อท่านเข้ามาแล้วเนี่ยเราจะมีเป็นหลักสูตรเลยว่าโอเคนะให้ท่านเรียนปี หนึ่ง ปี สอง ปี สาม ปี สี่นะในปี หนึ่ง ต้องเรียนเรื่องอะไรบ้าง วิธีการสร้างคอนเทนต์ยังไง เพื่อดึงดูดลูกค้า วิธีการตอบข้อโต้แย้งยังไง วิธีการปิดการขายวิธีการสร้างแฟนคลับให้กลับมาซื้อซ้ำคือเราสอนในทุก step ใน Rose Gold University เยอะมาก ๆ เพราะฉะนั้นใครก็ตามที่ blank มาเมื่อเข้ามาในระบบท่านจะได้เรียนรู้นะครับสิ่งต่างๆ ในระบบนี้ แล้วก็กลายเป็น expert หรือว่าผู้เชี่ยวชาญได้ไม่ยากเลยจริง ๆ แล้วก็ข้อที่ สี่นะฮะระบบช่วย reorder นะซึ่งระบบนี้เราเป็นแบรนด์แรกเลยที่คิดค้นมันขึ้นมานะฮะเมื่อทุกคนขายสินค้าให้กับลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะฮะระบบนี้จะไปช่วยย้ำเตือนลูกค้าเมื่อสินค้าหมด ให้กลับมาซื้อซ้ำที่เรา เป็นระบบจากโรสโกที่ท่านไม่ต้องไปคิดเองหาวิธีการยังไงจะไปเตือนลูกค้า ระบบนี้ช่วยเก็บลูกค้าช่วยเตือนลูกค้าให้เลย ง่ายมาก และข้อสุดท้ายเด็ดมากข้อที่ ห้า นะฮะระบบช่วยแพ็คของส่งของนะฮะที่ทุกคนไม่ต้องไปวุ่นวายลำบากเลยเอาง่ายๆนะ เปิดบิลขายไปแล้วจะกี่ชิ้นก็แล้วแต่ไม่ต้องเอาของไปกองไว้ที่บ้านให้ไม่มีทางเดิน เพราะว่าโรสโกเรามีโกดังเก็บให้ แล้วโกดังดูแลให้อย่างดี ไม่ต้องเสียเวลาแพ็คของ และข้อต่อมาคือไม่ต้องไปส่งเองโรสโกเรามีระบบช่วยแพ็คของช่วยส่งของช่วยเก็บของให้ ต่อไปนี้นะการทำธุรกิจของทุกคนคือมือถือเครื่องเดียวเลย แค่เพียงคีย์ออเดอร์ลูกค้าเข้ามาในระบบของโรสโกหลังจากนั้นวันต่อมานะฮะของถึงหน้าบ้านลูกค้าเลย ง่ายไหมฮะ เพราะฉะนั้นนี่คือระบบ ห้า Auto ที่ support ให้ partner ทำงานง่ายที่สุด แค่ไปหาลูกค้าก็พอ เพราะฉะนั้นทุกคนเห็นไหมฮะว่าเมื่อมี ห้า ระบบนี้ บวกกับการที่ผมแนะนำให้ทุกคนเมื่อเข้ามาในแบรนด์โรสโกตั้งเป้าหมายเลยฮะว่าเราจะไปเที่ยวกับโรสโกขอแค่มีลูกค้าวันละ สิบห้า คน และถ้าทุกคนสามารถขายสินค้า สองพันห้าร้อย คะแนนนะฮะมันจะเท่ากับการมีกำไรประมาณหลักล้านบาท พร้อมกับทริปสหรัฐอเมริกามูลค่า สามแสน บาท ทั้งหมดนี้นะฮะเป็นสิ่งที่ทุกคนจะได้จากการเพียงแค่โฟกัสทริปท่องเที่ยวต่างประเทศ พร้อมระบบ ห้า ระบบอัตโนมัติ ที่โรสโกสร้างขึ้นมาเพื่อทำให้ทุกคนทำงานได้ง่ายขึ้นสุดๆ ใครก็ตามที่สนใจนะครับ สมัครเข้ามาเป็นตัวแทนโรสโกนะฮะระบบเหล่านี้จะ support ให้ทุกคนทำงานง่ายขึ้นครับ